สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ผู้ปกครองจะต้องค้นหาไปตรวจการได้ยินการมองเห็น แล้วก็ตรวจในเรื่องของสิ่งอื่นๆที่อาจจะมี และเมื่อค้นพบแล้วก็หาผู้เชี่ยวชาญที่เขามีความรู้ในแต่ละด้านนะครับ ว่าเราจะส่งเสริมลูกของเราอย่างไรนะครับ
คุณผู้ฟังครับเมื่อวานเราได้พูดคุยกับดร.สามารถ รัตนสาคร นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษข้าราชการบำนาญสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกันไปแล้วนะครับถึงชีวิตที่ผ่านมาก่อนที่จะเกษียณอายุราชการของครูสามารถทั้งประสบการณ์ในโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพทั้งการเป็นโค้ชนักกีฬาคนพิการและรวมไปถึงความรักความผูกพันที่มีต่อลูกศิษย์และโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะครับและวันนี้เราก็ยังอยู่กับครูสามารถอีกวันหนึ่งนะครับเราจะมาฟังเรื่องราวกันต่อนะครับว่าบทบาทของคุณพ่อคุณแม่ที่มีบุตรหลานเป็นคนพิการซ้อนจะมีหลักในการปฏิบัติหรือส่งเสริมลูกอย่างไรให้ลูกได้มีพัฒนาการที่ดีตามช่วงวัยนะครับแล้วโปรแกรมการสอนแบบ IEP สำหรับผู้พิการจะมีลักษณะอย่างไรและสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับโปรแกรมการสอนแบบ IEP ที่สามารถใช้งานได้ดีที่สุดคือสื่อรูปแบบใดเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันในรายการนะครับ
ครูครับโดยนิยามศัพท์แล้วว่าส่วนมากจะเข้าใจว่าเด็กพิการซ้อนคือกลุ่มที่มีความพิการมากกว่าหนึ่งอย่างมันมีกรณีที่มากไปถึง3 ถึง 4ความพิการในบุคคลเดียวไหมอะครับแล้วจะเป็นอุปสรรคในการสอนเด็กที่มีความพิการเยอะๆไหมครับ
ก็จริงๆแล้วก็ถ้ามีความพิการตั้งแต่หนึ่งอย่างขึ้นไปก็เป็นอุปสรรคแล้วล่ะยิ่งมีมากก็ยิ่งมีอุปสรรคมาก
ครับ
แต่ที่สำคัญก็คืออยากให้เข้าใจว่า เด็กพิการหนึ่งอย่างถ้าเราไม่เข้าไปช่วยเหลือหรือเข้าไปแทรกแซงเขาตั้งแต่ต้นเนี่ยเนาะแม้แต่ตาบอดเนี่ยถ้าเราไม่เคยเข้าไปสื่อสารกับเขาเลยไม่เคยไปเล่นกับเขาเลยปล่อยเขาอยู่แต่ในเปเนี่ยความสามารถในการที่จะพัฒนาสติปัญญาเขาก็อาจจะด้อยลงไปนะครับความสามารถในการเคลื่อนไหวก็อาจจะด้อยลงไปนั้นความพิการประเภทเดียวเนี่ยแหละถ้าเราไม่เข้าไปช่วยเหลือไม่เข้าไปดูแลเนี่ยก็อาจจะเกิดความพิการซ้อนขึ้นมาได้คราวนี้กลับมาที่ความพิการซ้อนมันมีความยุ่งยากไหมยิ่งซ้อนมากก็จะมีความยุ่งยากมากขึ้นเช่น เด็กหูหนวกด้วยตาบอดด้วยผมเลยมองว่าการที่เด็กยิ่งมีความซ้อนมากเท่าไหร่เราต้องการครูที่มีทักษะมากเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างที่พวกเราเห็นได้ชัดเจนเนาะสตีเฟนฮอว์กินพวกเรารู้จักเนาะที่เป็นนักฟิสิกส์ที่ค้นพบหลุมดำในอวกาศ
ครับ ครับ
ผมเคยตั้งโจทย์นี้กับการศึกษานะของประเทศไหนก็แล้วแต่ถ้าคนนี้มาอยู่ในประเทศเราคิดว่าเขาจะได้รับการพัฒนาไปถึงไหนนะครับถ้าสตีเฟนฮอว์กินมานั่งเรียนในห้องเรียนในประเทศไทยเขาจะเป็นอย่างไรใช่ไหมและถ้าต้องการให้สตีเฟนฮอว์กินเนี่ยเป็นสตีเฟนฮอว์กินในยุคที่เขารุ่งเรืองเนี่ยการศึกษาเราจะเป็นยังไงนะครับนั้นผมจึงมองไปที่ว่าจะยากหรือไม่ยากผมว่าอยู่ที่ความสามารถของครูที่จะพัฒนาตนเองเพื่อที่จะทำความเข้าใจผู้เรียนนักเรียนแล้วก็ความต้องการจำเป็นของผู้เรียนแต่ละด้านยกตัวอย่างก็คือถ้าเด็กหูหนวกตาบอดมาหาเราที่โรงเรียนเนี่ยเราบอกเราสอนเขาไม่ได้หรอกเราจะไม่พูดอย่างนั้นแต่ถ้าคุณครูคนนั้นมีความรู้เรื่องของ การให้การศึกษาสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องในการเห็นด้วยแล้วก็มีความรู้เรื่องการใช้ภาษามือด้วยมีความรู้เรื่องการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินหรือเด็กหูหนวกด้วยเนี่ยครูคนนั้นก็จะสามารถสอนได้ทันทีนะแปลงภาษามือที่เป็นภาษามือธรรมดาให้เป็นภาษามือที่สัมผัสได้นะครับนั้นผมจึงมองว่าการศึกษาเนี่ยอยู่ที่ครูเราถ้าครูเราเนี่ยเชื่อมั่นว่าเด็กเรียนรู้ได้และเราพัฒนาตัวเองไปให้สามารถสอนเด็กแต่ละกลุ่มได้เนี่ยเด็กเรียนรู้ได้หมดฮะแล้วก็เด็กหูหนวกตาบอดหรือเด็กออทิสติกเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ให้การช่วยเหลือในเรื่องการสื่อสารผลที่ตามมาก็เรื่องพฤติกรรมแล้วก็เรื่องอารมณ์นั้นความพิการหรือความต้องการจำเป็นมันก็เพิ่มมาอีกส่วนใหญ่พอเด็กเข้ามาโรงเรียนเด็กออทิสติกหรือเด็กหูหนวกตาบอดเนี่ยเราจะไปเน้นเรื่องการอ่านการเขียนก่อนเนาะแต่เราไม่ได้เน้นเรื่องของการสื่อสารนะครับถ้าเราเน้นเรื่องการสื่อสารแล้วมันก็จะค่อยๆพาเด็กไปสู่การศึกษาที่สูงขึ้นได้นะผมมองว่าเด็กเรียนได้ไม่ได้มันอยู่ที่ครูนั่นแหละนะครับครูเราพัฒนาตนเองแล้วก็เข้าใจในความต้องการจำเป็นของเด็กแต่ละด้านเข้าถึงเด็กให้ได้กับสร้างความไว้วางใจก่อนแล้วเข้าใจเด็กเราถึงจะพัฒนาแผนได้นะครับ
อืม ครับ ครับ อืม ครับครูครับพ่อแม่ผู้ปกครองทางบ้านมีส่วนช่วยส่งเสริมบทบาทการสร้างพัฒนาการให้กับน้องๆมากน้อยขนาดไหนอะครับ
โอ้อันนี้สำคัญเพราะว่าเด็กก็ต้องกลับบ้าน
ครับ
คือครูหรือโรงเรียนกับทางบ้านเด็กจะต้องมีระบบการสื่อสารกันนะครับครูทำอะไร ทางบ้านก็ต้องทราบนะทางบ้านมีอะไรที่จะต้องให้คุณครูทราบก็ต้องสื่อสารซึ่งกันและกันผมว่าการสื่อสารเนี่ยเป็นหัวใจเลยระหว่างทางบ้านกับทางโรงเรียนเนี่ยจะเป็นหัวใจที่จะพัฒนาเด็กนะครับยกตัวอย่างเช่นเราสอนเด็กเนี่ยเริ่มจะตักอาหารทานได้แล้วพอกลับไปถึงบ้านทางบ้านก็บอกไม่มีเวลานะครับก็เลยป้อนสงสารลูกหรือกลับการทางบ้านเนี่ยสอนให้เด็กเนี่ยทานอาหารได้ด้วยตนเองพอมาโรงเรียนปุ๊บคุณครูพี่เลี้ยงต้องดูแลเด็กเยอะก็เลยต้องรีบป้อนต่างคนต่างก็โทษกันไปโทษกันมานั้นจะทำยังไงให้ทั้งสองฝ่ายสื่อสารกันให้ได้แล้วก็ไปในแผนเดียวกันแล้วก็มีแผนเดียวกันนั้นการที่มีแผนร่วมกันเช่นแผนการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือ IEP เนี่ยตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่ไม่ใช่มีแล้วโรงเรียนรู้อย่างเดียวมีแล้วทางบ้านต้องรู้และจะต้องมีการรายงานซึ่งกันและกันมีการสื่อสารซึ่งกันและกันว่าแผนนั้นไปถึงไหนแล้วเราได้ดำเนินการตามแผนหรือไม่แล้วไปถึงไหนตรงนี้มันจะทำให้เด็กพัฒนาได้ทั้งสองสภาพแวดล้อมครับ
ครับ
ไหนๆคุยเรื่อง IEP แล้วครูขยายความให้ผู้ฟังสักนิดนึงได้ไหมครับเกี่ยวกับ IEP อะครับ
ครับ IEP ก็คือแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือว่าในภาษาอังกฤษเขามี Individualized Education Plan หรือโปรแกรมจริงๆแล้วหัวใจของ IEP ก็คือการที่แผนนั้นจะทำให้เด็กเข้าถึงและมีพัฒนาการตามหลักสูตรนะครับ IEP หลายคนจะคุยกันว่า IEP คือหลักสูตรไม่ใช่นะครับ IEP ก็คือจะทำยังไงให้เด็กคนนี้เข้าถึงแล้วก็มีพัฒนาการตามหลักสูตรยกตัวอย่างเช่นเด็กชายโบมาหาผมที่โรงเรียนนั้น IEP ผมจะเขียนเลยว่าในโรงเรียนทั่วไปเนาะโรงเรียนกขเนี่ยไม่ใช่โรงเรียนสอนคนตาบอดนะในโบเนี่ยจะต้องมีอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยีเขาจำเป็นต้องมีอะไรที่จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้เช่นมีเครื่องบันทึกเครื่องจดโน้ตที่เป็นอักษรเบรลมีคอมพิวเตอร์ที่มีโปรแกรมที่มีระบบแปลงเสียงสังเคราะห์อะไรต่างๆที่จะใส่เข้าไปให้เด็กเข้าถึงแล้วก็เด็กชายโบเนี่ยสามารถเดินทางไปจุดต่างๆของโรงเรียนได้ในโบนี่ก่อนที่ไปโรงเรียนใหม่เนี่ยจะต้องมีความรู้มีความสามารถในการอ่านอักษรเบรลได้นะครับถ้าจะมาเรียนพละกับผมเนี่ยนั้นในแผนของผมในโบต้องเรียนเหมือนกับเพื่อนแต่ว่าผมจะปรับมีวิธีการปรับเนื้อหาปรับวิธีการสอนหรือปรับอุปกรณ์อย่างไรจะต้องเขียนไว้ใน IEP แต่ผมจะไม่บอกว่าเอาหลักสูตรหรือตัวชี้วัดหลักสูตรมาใช้แล้วก็บอกว่าในโบเป็นเป้าหมายระยะยาวต้องทำตามตัวชี้วัดตามหลักสูตรไม่ใช่นะครับ IEP เป็นตัวที่จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้เข้าถึงมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้และมีความก้าวหน้าตามหลักสูตรเช่นเดียวกับเด็กทั่วไปและใน IEP นั้นจะต้องเป็นตัวบอกได้ว่าเด็กคนนี้จะต้องมีวิธีการสอบอย่างไรเช่นเด็กตาบอดถ้ามาเรียนในห้องเราเนี่ยถ้าจะให้เขาสอบเนี่ยคุณต้องยืดเวลาให้เขาอย่างน้อยสัก 50% นะหรือว่า 100% หรือว่าตัวข้อสอบคุณต้องทำเป็นอักษรเบรลหรือว่าจะอยู่ในรูปของอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็แล้วแต่ที่เด็กนี้สามารถจะทดสอบได้ถ้าเด็กบางคนที่ค่อนข้างจะ low function ถ้าพูดในแง่ของสติปัญญาเนี่ยเราอาจจะต้องระบุไว้เลยเด็กคนนี้จะต้องมี วิธีการวัดประเมินผลในรูปแบบทางเลือกอื่นๆเช่นทำเป็น portfolio นะครูก็ไปให้เด็กทำกิจกรรมอะไรแล้วก็ถ่ายรูปไว้แล้วก็ทำเป็น portfolio ไว้ว่าในคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นั้นเด็กคนนี้สามารถทำตรงนี้ได้ตามกิจกรรมที่คุณครูจัดให้นะครับนั้น IEP เนี่ยมันจะบอกเลยว่าเด็กของเรามีความสามารถอะไรบ้างมีจุดแข็งอะไรบ้างแต่ IEP เนี่ยไม่ควรจะต้องไปบอกว่าเด็กมีจุดด้อยอะไรเนาะจุดด้อยเนี่ยเขารู้อยู่แล้วล่ะว่าเด็กแต่ละคนมีจุดด้อยอะไรเราจะพัฒนาจากจุดแข็งขึ้นไปนะครับเราจะไม่พัฒนาจากจุดด้อยถ้าพัฒนาจากจุดด้อยมันก็ด้อยอยู่งั้นแหละนะครับเขาชอบอะไรสนใจอะไรเราจะพัฒนาจากจุดนั้นนะครับนะให้เขาพัฒนาต่อไปสรุปก็คือ IEP ก็คือแผนการจัดการศึกษาที่จะช่วยให้เด็กเข้าถึงมีความสามารถในการเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนและก็มีพัฒนาการเช่นเดียวกับเพื่อนรวมทั้ง สื่อและอุปกรณ์อะไรที่จำเป็นที่ช่วยให้เขาเกิดการเรียนรู้เนี่ยต้องระบุไว้ใน IEP เด็กคนนี้ต้องมีคอมพิวเตอร์มี iPad นะสมมุติเนาะมีเครื่องโน้ตอักษรเบรลนะครับหรือเด็กคนนี้จำเป็นต้องได้รับกายภาพบำบัดต้องเขียนไว้ในการบริการที่เกี่ยวข้องนั่นคือ
อืม
IEP IEP ไม่ใช่หลักสูตรนะครับหลายๆท่านนักวิชาการหลายท่านบอกว่า IEP คือหลักสูตรนะครับไม่ใช่คนละเรื่องกันนะครับ
ครับ
ครูครับในด้านของผู้ปกครองหรือครอบครัวถ้าสมมุติเกิดมีบุตรหลานที่มีความพิการซ้อนปกติการให้ความรู้หรือการแนะนำของครอบครัวหรือผู้ปกครองที่มีเด็กพิการซ้อนเรามักจะแนะนำอย่างไรอะครับในการดูแลเด็ก
จริงๆในประเทศไทยเราก็มีนะโปรแกรม Early Intervention Early Intervention ก็เป็นการให้บริการครอบครัวเพราะว่าเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง3ขวบเนี่ยเด็กจะอยู่บ้านนะครับนั้นเด็กอยู่บ้านคนที่จะอยู่ใกล้ชิดเด็กมากที่สุดก็คือครอบครัวนะครับนั้นเราจะต้องให้ความรู้กับครอบครัวในเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการในเด็กแต่ละกลุ่มเช่นเด็กตาบอดเราจะเล่นกับเด็กยังไงจะทำของเล่นหรือเด็กที่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารเราจะสอนการสื่อสารยังไงจะทำให้เด็กจะเริ่มต้นจากการที่เขาเรียกว่ามี bonding นะมีการสร้างการผูกพันมันต้องเริ่มจากการสร้างความผูกพันจากครอบครัวนะครับจะทำยังไงให้เด็กกับครอบครัวจะเริ่มอย่างไรบางทีครอบครัวเขาก็ไม่เข้าใจไม่ทราบว่าเด็กลูกเขาตาบอดจะทำยังไงให้เกิดการสร้างความผูกพันสื่อสารหรือพูดคุยกับลูกอย่างไรนะครับการเล่นกับลูกอย่างไรนะครับเราต้องเริ่มตั้งแต่เรื่องของเด็กแรกเกิดเลยที่ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเด็กเนี่ยตั้งแต่เล็กเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่เข้าไปช่วยเหลือหรือแทรกแซงเขาเนี่ยเขาอาจจะมีความพิการเพิ่มขึ้นได้นะครับนั้น early intervention เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราทำความเข้าใจที่ถูกต้องเนาะตั้งแต่0ถึง3ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เซลล์สมองเนี่ยพัฒนาการได้สูงที่สุดนะครับถ้าอันไหนใช้ มันก็จะพัฒนาต่อยอดไปนั้นเด็กเล็กๆอาจจะเรียนรู้ได้ไวแต่ไหนไม่ใช้เขาจะมีกระบวนการเขาเรียกตัดแต่งเนาะมันก็จะตัดออกไปไม่ค่อยได้ใช้มันก็จะสูญเสียไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะต้องเริ่มตั้งแต่เล็กๆยกตัวอย่างเช่นที่เพอร์กินที่ผมเคยไปอยู่เนี่ยผู้ปกครองจะมาสัปดาห์ละครั้งเด็กเล็กๆเลยนะตั้งแต่แรกเกิดพอเขารู้เขาจะไปติดต่อทางหน่วยงานในรัฐในจังหวัดในเขตพื้นที่เขาเนี่ยแล้วเขาก็จะทำแผนเขาเรียกว่าแผนการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัวหรือ IFSP และ Individualized Family Support Service เขาก็จะทำแผนมาผู้ปกครองนี้ก็จะพาเด็กมาสัปดาห์ละครั้งที่โรงเรียนสอนคนตาบอดเพราะว่าเด็กคนนี้มีปัญหาเรื่องการเห็นนั้นเขาก็จะมาเข้าคลาสกันเด็กก็จะเล่นไปแล้วผู้ปกครองก็จะไปเข้าคลาสกับคุณครูวันนี้ผู้ปกครองก็จะพูดว่าอยากรู้เรื่องวิธีการเล่นทางโรงเรียนก็จะไปจัดหาวิทยากรที่เก่งในเรื่องการสอนเรื่องการเล่นกับลูกเนี่ยมาให้กับครอบครัวประเทศไทยเราก็มีแนวคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เช่นเขาบอก early intervention บางทีเด็กเข้ามา5ขวบ10ขวบไปแล้วเนี่ยมัน early ไม่ได้ละนะครับมันไม่ทันช่วงวิกฤตคือ0ถึง2หรือ3ปีเนี่ยเป็นช่วงที่เซลล์สมองค่อนข้างจะไปได้เร็วนั้นครูต้องมีความรู้ในเรื่องการกระตุ้นพัฒนาการอาจจะต้องใช้ผู้ที่เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะครับเข้ามาช่วยครูเนี่ยจะไม่เก่งหมดทุกอย่างหรอกแต่ครูเนี่ยจะต้องทำยังไงที่จะประสานหน่วยหรือบุคลากรหรือบุคคลที่จะมีความรู้ความสามารถมาช่วยผู้ปกครองครับ
ครับครูครับพูดถึงเรื่องของการจัดการศึกษาให้กับเด็กที่มีความพิการซ้อนหรือว่าโปรแกรม IEP เนี่ยนะครับเรื่องของสื่อการเรียนการสอนล่ะครับครูครับมีมากน้อยหรือว่ามีสื่อรูปแบบใดบ้างครับที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน
จริงๆแล้วถ้าสื่อในเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยเราต้องเน้นสื่อที่มันเป็นรูปธรรมมากที่สุดเพราะเด็กกลุ่มเนี้ยแม้แต่เด็กตาบอดถ้าเราสอนในเรื่องที่มันเป็นนามธรรมเนี่ยเขาก็จะไม่เห็นภาพนะครับนั้นพูดเรื่องข้าวสุกเนี่ยมันก็ต้องสอนเริ่มต้นตั้งแต่เอาหม้อหุงข้าวแล้วก็ตักข้าวสารใส่หม้อแล้วก็ซาวข้าวแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ปิดฝาหม้อเอาหม้อใส่ไปในหม้อหุงข้าวใหญ่แล้วก็เสียบปลั๊กใช่ไหมแล้วกดอะไรต่างๆนั้นสุกออกมาก็ไปกินข้าวด้วยกันกระบวนการต่างๆเหล่านี้จะทำไงให้มันเป็นรูปธรรมมากที่สุดสื่อต้องเป็นรูปธรรม
ครับ ครับ
แล้วสื่อที่สำคัญที่สุดนะโดยเฉพาะในเริ่มต้นเนี่ยต้องสื่อที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการสื่อสารจะสอนยังไงอยู่ดีๆเราบอกว่าเดี๋ยวเราพาเด็กไปดื่มนมไปไปดื่มนมกันเด็กก็ไม่ได้ยินนะครับพูดเด็กก็จะไม่เข้าใจนั้นเราก็จูงมือเด็กไปเลยพาไปดื่มนมเนี่ยแล้วคิดดูดิว่าเด็กจะปฏิบัติตามหรือจะต่อต้านเขาไม่รู้เลยตาก็มองไม่เห็นครูที่สอนเด็กพิการเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะผมจะไม่บอกว่าสื่อตัวไหนจะเหมาะสมเนาะหลักการที่ผมใช้อยู่จนปัจจุบันนี้ก็คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราจะให้เด็กเนี่ยทำกิจกรรมอะไรนะครับนั้นเราจะแตกกิจกรรมย่อยๆมายกตัวอย่างเช่นการใช้ห้องน้ำนั้นสื่อการใช้ห้องน้ำผมก็จะต้องมีว่าแต่ละขั้นของการใช้ห้องน้ำเนี่ยเด็กแต่ละคนทั่วไปเนี่ยที่มีสติปัญญาปกติเด็กตาดีทั่วไปมองเห็นได้ยินปกติเขามีขั้นตอนกันอย่างไร
ครับ
นั้นเราแตกขั้นตอนมาเสร็จแล้วเราเอาแต่ละขั้นตอนแล้วลองให้เด็กเราทำว่าเด็กเนี่ยในขั้นตอนที่หนึ่งทำได้ไม่ได้ถ้าทำไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไร
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเข้าห้องน้ำเนี่ยการที่จะเริ่มต้นเปิดประตูเนาะเด็กจะรู้ไหมว่าประตูอยู่ที่ไหนจะเปิดตรงไหนนะครับนั้นเราจะทำยังไงให้สิ่งต่างๆเหล่านี้กลายเป็นรูปธรรมนะครับนั้นตำแหน่งของห้องน้ำยังไม่ได้เลยว่าอยู่ที่ไหนนั้นเด็กไม่รู้แล้วแล้วก็เด็กก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยจะบอกว่าเวลานี้ฉันต้องการเข้าห้องน้ำใช่ไหมฮะเริ่มต้นเลยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเด็กทั่วไปต้องบอกว่าคุณครูครับขออนุญาตไปห้องน้ำครับใช่ไหมแต่ว่าถ้าเด็กที่พูดไม่ได้เด็กออทิสติกเด็กที่มีปัญหาเรื่องการพูดเนี่ยนั้นจะทำไงเขาบอกว่าเข้าห้องน้ำให้ได้นั้นขั้นตอนที่หนึ่งก็คือบอกกันเข้าห้องน้ำบอกยังไงล่ะเพราะอะไรเขาพูดไม่ได้และเราจะมีวิธีการหรือว่าเทคโนโลยีหรือว่ามีสื่ออะไรที่จะมาช่วย
ครับ
support หรือมีวิธีการสอนยังไงนั่นแหละมันจะเกิดถ้าเราเข้าใจว่าปัญหาที่เด็กต้องเผชิญเพราะอะไรเขาถึงทำไม่ได้และเราจะพัฒนาสื่อนั้นยังไงยกตัวอย่างเช่นต้องการเข้าห้องน้ำถ้าเด็กเล็กเลยต้องใช้แพมเพิร์สอยู่เนาะผมก็เอาแพมเพิร์สเลยแหละสื่อสารกับเขานะครับว่านี่เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำนะเขาอาจจะบอกเราไม่ได้แต่เราอาจจะต้องทำเหมือนนาฬิกาชีวิตนะช่วงเวลานี้ควรจะเข้าห้องน้ำแล้วล่ะนะเราก็สร้างนาฬิกาชีวิตให้เขา
ครับ
8:30 เธอจะเข้าห้องน้ำนะครูก็จะเอาแพมเพิร์สไปให้เด็กได้สัมผัสเด็กจะเข้าใจแล้วอ๋อแพมเพิร์สนะเป็นกิจกรรมที่เขาจะต้องไปห้องน้ำแล้วเขาจะรับรู้แล้วเห็นไหมต่อไปเราหวังว่าอนาคตเด็กแต่ละคนเนี่ยกว่าจะพูดคำนึงได้เนี่ยถ้าเด็กทั่วไปเนาะต้องฟังมาเป็นพันๆครั้งนะถึงจะพูดได้นั้นเราทำกับเขาโดยการเสนอแพมเพิร์สไปสักพันครั้งเนี่ยเนาะเดี๋ยวสักครั้งหนึ่งเขาจะจับได้ว่าเดี๋ยวเขาจะแตะที่แพมเพิร์สแล้วก็จะบอกเราว่าเขาต้องการเข้าห้องน้ำอันนี้คือยกตัวอย่างขั้นตอนแรกของการใช้ห้องน้ำไอ้แพมเพิร์สจะกลายเป็นสื่อนะครับนั้นหัวใจก็คือให้เด็กทำอะไรเขาทำได้หรือเปล่าถ้าทำไม่ได้เพราะอะไรตรงนั้นแหละคุณครูอาจจะต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมว่าที่อื่นเนี่ยเขามีขั้นตอนหรือมีวิธีการช่วยเหลืออย่างไรนะหรือมีเป็นเพราะอะไรที่เขาถึงทำไม่ได้ถ้าเราจนปัญญาเนาะคนทุกคนไม่มีใครรู้ทุกอย่างเนาะ
อืม อืม ครับ
นั้นถ้าเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เนี่ยเราก็หาความรู้เพิ่มเติมหรือคนทั่วไปเขาทำยังไงในขั้นตอนที่จะให้เด็กทำกิจกรรมนี้เสร็จแล้วเราก็จะออกมาเป็นสื่อและนวัตกรรมหรือนวัตกรรมใหม่ๆหรือวิธีการสอนเริ่มจากสิ่งที่เป็นรูปธรรมก่อนผมจะไม่บอกว่าสื่อต้องอันนี้ดีอันนี้ดีแต่ว่าสื่อนั้นมันต้องเกิดจากสิ่งที่เด็กและครูได้เผชิญสิ่งนั้นร่วมกันแล้วก็สร้างขึ้นมานะครับ
ครับ
เท่าที่ฟังแล้วกลุ่มเด็กพิการซ้อนค่อนข้างเป็นกลุ่มที่ละเอียดอ่อนในการจัดการเรียนการสอนหรือจัดหลักสูตรให้ครูครับเด็กพิการซ้อนกับการเรียนรวมมีความยากลำบากหรือเป็นเรื่องที่ท้าทายไหมครับ
ก็ค่อนข้างจะท้าทายเนาะจริงๆแล้วเนี่ยในโรงเรียนที่จัดการเรียนร่วมเรียนรวมเรามีเด็กทั้งหมด 350,000 กว่าคนข้อมูลในช่วง 10 มิถุนายน 65 ในกลุ่มนั้นเรามีเด็กพิการซ้อนอยู่ไม่น้อยนะ
ครับ
1,883 คนข้อมูลที่ผมค้นหามาเนี่ยนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของหลักสูตรเรื่องของการจัดการเรียนการสอนกลุ่มนี้ยากไหมจริงๆแล้วเด็กทุกคนควรจะต้องใช้หลักสูตรเดียวกันน่ะหลักสูตรเขามียังไงเราก็ใช้หลักสูตรงั้นแต่ผมโชคดีนะครับตอนที่สอนเด็กพิการซ้อนแล้วก็อยากจะรู้เรื่องของหลักสูตรแล้วมาทำงานเรื่องหลักสูตรแล้วอยากรู้เนี่ยก็ไปเรียนรู้ที่จุฬาแต่ว่าทางจุฬาเขาไม่ได้มีข้อมูลที่จะสอนเราทั้งหมดเขาสอนพื้นฐานสอนวิธีการที่เราจะไปหาข้อมูลอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการเรียนระดับปริญญาเอกเขาไม่มาสอนเราว่าเราจะต้องทำนู่น1 2 3 4แต่เขาจะสอนวิธีการให้เราศึกษาหาข้อมูลนั้นผมก็มีโอกาสได้ไปเรียนรู้จากงานวิจัยเยอะแยะไปหมดนั้นหลักสูตรตัวหนึ่งที่ผมค้นพบวิธีการดิวกับหลักสูตรกับเด็กเขามีกระบวนการอยู่นะครับเขาจะมาดูก่อนว่าเด็กเนี่ยเรียนรู้ตามหลักสูตรทั่วไปได้ไหมก็ลองเปลี่ยนวิธีการสอนสิครูอาจจะสอนแทนที่จะพูดแล้วเขียนบนกระดานอย่างเดียวอาจจะให้เด็กลงมือปฏิบัติหรือว่าลงมือกระทำเป็น active learning มากขึ้นเอาลองใช้สื่อสิเด็กเรียนรู้ได้ไหมนะครับใช้สื่อแล้วสอนเรื่องนี้เพิ่มเติมสอนทักษะเพิ่มเติมสอนให้เด็กเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีขึ้นมาสิเมื่อสอนเทคโนโลยีแล้วเขาจะเรียนรู้ในวิชานั้นได้ไหมอาจจะยังไม่ได้อีกอันนี้เราก็ต้องมาดูแล้วว่าเราจะต้องปรับเรื่องของหลักสูตรอย่างไรให้มันสอดคล้องกับเด็กแต่ละคนนะครับนั้นคุณครูที่สอนในโรงเรียนทั่วไปถ้าเราเข้าใจว่าเด็กคนนั้นน่ะมีความพิการซ้อนยกตัวอย่างเช่นถ้าอยู่โรงเรียนเรียนรวมเนี่ยอาจจะซ้อนแต่ว่าระดับสติปัญญาอาจจะดีก็ได้เราจะดึงความรู้ที่เด็กมีหรือสิ่งที่เด็กเรียนรู้จากเราไปเนี่ยให้เขาแสดงออกมาในรูปแบบที่อาจจะแตกต่างกันไปผมว่าตรงนี้นะคือหัวใจเนาะเด็กตาบอดถ้าคุณบอกว่าในตัวชี้วัดในภาษาไทยเด็กจะสามารถเขียนอธิบายได้แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเด็กจะสามารถพิมพ์แล้วก็เขียนมาเป็นอักษรเบรลหรือในรูปแบบอื่นๆหรือว่าใช้การอธิบายถ้าเรามีวิธีการถ้าครูเข้าใจแล้วก็มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีครูไม่จำเป็นต้องรู้เนาะแต่ครูต้องสามารถหาผู้ที่รู้หรือทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นทำให้เด็กถ่ายทอดความรู้ที่ตัวเขามีแสดงความรู้ของเขาออกมาได้เนี่ยผมว่าตัวนี้คือหัวใจบางทีเราคิดว่าเด็กพอพิการซ้อนแล้วพวกนี้
อืม
low function หมดนั้นเด็กหลายคนก็จะขาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้นะครับนั้นผมว่าหลักสูตรก็คงจะเป็นหลักสูตรน่าจะทำไงให้เขาเข้าถึงนะครับแต่ว่าถ้าเด็กบางคนที่อาจจะ
อืม
low function จริงๆในเรื่องของสติปัญญาเนี่ยอาจจะต้องมีวิธีการที่จะมีส่วนร่วมมากกว่าเราจะปรับเรื่องการมีส่วนร่วมตัวชี้วัดนะครับในเด็กแต่ละคนเขาจะมีความต้องการจำเป็นแตกต่างกันไปที่จะนำมาสู่การใช้ในชีวิตก็คือจะเชื่อมโยงไปเรื่องของ functional หรือว่าบ้านเราใช้คำว่าหลักสูตรฐานสมรรถนะนั่นแหละจะทำไงให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้และนำไปใช้ในชีวิตเขาได้นะครับ
ครับครูครับรายการของเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับอยากจะให้ครูนะครับได้ฝากแง่คิดหรือว่าแนวปฏิบัติถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะครับที่มีบุตรหลานหรือว่ามีญาติที่มีความพิการซ้อนว่าเขาควรจะได้รับการส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนยังไงบ้างครับก่อนที่เราจะจากกันวันนี้
อันแรกเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ให้คุณหมอลองวินิจฉัยให้ได้ว่าลูกเราเนี่ยมีความพิการอย่างอื่นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับแล้วก็ ถ้าเราได้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าลูกเราเนี่ยไม่ใช่ตาบอดอย่างเดียวนะหรือแม้แต่เด็กที่มีปัญหาเรื่องสติปัญญาเนี่ยถ้าเราลองทำความเข้าใจเด็กหรือเด็กได้รับการวินิจฉัยจริงๆเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ 50% อย่างน้อยมีปัญหาเรื่องของสายตาแล้วก็ในจำนวนเดียวกันเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ก็มีปัญหาเรื่องการได้ยินด้วยแล้วก็เด็กกลุ่มนี้ผมว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์มีปัญหาเรื่องการพูดการสื่อสารและเด็กหลายๆคนก็มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวด้วยนะครับเด็กหลายๆคนก็มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจเรื่องของระบบภายในร่างกายถ้าเราทำความเข้าใจอย่างน้อยเด็กคนนี้ถ้าเรารู้ว่าเขามีปัญหาเรื่องการเห็นเราแค่ตัดแว่นให้เขาเนี่ยบางคนก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนะได้ง่ายขึ้นได้สะดวกขึ้นใส่เครื่องช่วยฟังนะเด็กบางคนหูตึงก็ช่วยให้เขาเนี่ยได้ยินได้มากขึ้นนะครับเด็กบางคนอาจจะปรับกายอุปกรณ์ใส่กายอุปกรณ์ให้นิดนึงใส่รองเท้าพิเศษให้นิดนึงเขาสามารถจะใช้ชีวิตได้ดีขึ้นพอเราเห็นเขามีปัญหาเรื่องของสติปัญญาเราไม่ดูเรื่องอื่นเลยเนี่ยเขาต้องเดินขาลากไปหรือว่ามองก็มองไม่ค่อยจะเห็นหูก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วก็ทิ้งตรงนั้นไปไม่ใช่นะครับนั้นผู้ปกครองจะต้องค้นหาไปตรวจการได้ยินการมองเห็นแล้วก็ตรวจในเรื่องของสิ่งอื่นๆที่อาจจะมีและเมื่อค้นพบแล้วก็หาผู้เชี่ยวชาญที่เขามีความรู้ในแต่ละด้านนะครับว่าเราจะส่งเสริมลูกของเราอย่างไรนะครับอาจจะไปศูนย์การศึกษาพิเศษหรือไปศูนย์สิรินธรนะครับก็สามารถจะช่วยเหลือผู้ปกครองได้เป็นสำคัญอย่าปล่อยทิ้งไว้จนลูกของเราเนี่ยโตแล้วก็ปัญหาอื่นๆเขาไม่ได้รับการแก้ไขหรือการพัฒนาไปพร้อมๆกับเรื่องของความพิการพื้นฐานที่เด็กมีนะครับ
ครับ
และที่ผ่านไปนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ดร.สามารถ รัตนสาครนะครับวันนี้มีคำสามคำที่ผมเรียนรู้และเป็นประเด็นที่น่าสนใจคือคำว่าเข้าถึงสื่อสารแล้วก็เรียนรู้นะครับผมว่าวันนี้อาจารย์สามารถได้สื่อสารให้พวกเราเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับเด็กพิการทางด้านการมองเห็นและเด็กที่มีความพิการซ้อนและมีสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นแล้วรู้สึกรับรู้ได้คือเรื่องการปรับ mindset หรือความคิดของเราตั้งแต่จุดเริ่มต้นเราต้องมองกลุ่มเด็กที่มีความพิการทางด้านร่างกายหรือความพิการซ้อนไม่ใช่กลุ่มที่ด้อยกว่ากลุ่มอื่นแต่เราควรจะมองว่าเด็กพิการทุกประเภทสามารถพัฒนาเรียนรู้แล้วก็ก้าวไปด้วยกันกับสังคมที่อยู่กันอย่างเข้าใจและพร้อมที่จะปรับตัวและเรียนรู้ไปด้วยกันขอบพระคุณมากๆครับครูครับที่มาเป็นแขกในรายการของเราขอบคุณครับ
ครับและในโอกาสนี้นะครับทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเรานะครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ดร.สามารถ รัตนสาครเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในรายการของเราวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เป็นประจำทุกครั้งนะครับหลังจากการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการเราจะนำข่าวสารของคนพิการมาเล่าสู่กันฟังเช่นนี้นะครับและวันนี้รายการของเรานะครับได้นำข่าวการส่งมอบเท้าเทียมไดนามิกคุณภาพสูงให้แก่ผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสำนักงานการวิจัยแห่งชาติร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับจัดพิธีส่งมอบนวัตกรรมเท้าเทียมไดนามิกเอสเปกคุณภาพสูงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการภายใต้โครงการของขวัญปีใหม่ของรัฐบาล 2566 แก่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและโรงพยาบาลในเครือนะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ณห้องประชุมชั้น 10 อาคารพัชรกิติยาภาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครนะครับด้านศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ศิริฤกษ์ทรงศรีวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมรู้สึกยินดีที่เป็นผู้แทนของกระทรวงในนามรัฐบาลนะครับได้มอบของขวัญปีใหม่ปี 2566 ให้กับประชาชนซึ่งเป็นผลงานที่หน่วยงานต่างได้ดำเนินการพัฒนาและคิดค้นนวัตกรรมที่เกิดประโยชน์กับประชาชนนะครับปีนี้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมขอมอบนวัตกรรมเท้าเทียมไดนามิกเอสเปกของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและโรงเรียนกายอุปกรณ์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่ได้ร่วมกันพัฒนาขึ้นเป็นเท้าเทียมที่มีคุณภาพสูงผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์ออกแบบและผลิตในประเทศไทยนะครับซึ่งเท้าเทียมจะทำให้การเดินของผู้พิการที่ต้องใส่ขาเทียมเดินได้สะดวกขึ้นมีน้ำหนักเบาและมีแรงส่งนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมอบหมายให้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติดำเนินการจนเป็นผลสำเร็จนะครับและด้านดร.วิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับได้กล่าวว่านวัตกรรมเท้าเทียมไดนามิกเอสเปกคุณภาพสูงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นระดับดีมากสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับเป็นนวัตกรรมที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติเชื่อมั่นว่าจะเป็นของขวัญที่สุดล้ำค่าเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการมอบให้กับผู้พิการโดยไม่คิดมูลค่านะครับเพื่อให้ผู้พิการได้มีโอกาสได้เข้าถึงนวัตกรรมที่ทันสมัยและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นโดยวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตกายอุปกรณ์เป็นวัสดุที่มีคุณภาพนะครับอีกทั้งยังเป็นนวัตกรรมที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทย มีประสิทธิภาพเทียบเท่าสากลและเหมาะสมกับลักษณะของผู้พิการแต่ละรายนะครับเนื่องจากจำนวนสถิติผู้พิการที่ถูกตัดขาในระดับต่างๆพบว่าผู้พิการที่ถูกตัดขาในระดับใต้เข่ามีจำนวนมากอุปกรณ์เท้าเทียมนะครับจึงเป็นสิ่งจำเป็นในการช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตผู้พิการแต่อุปกรณ์เท้าเทียมพื้นฐานที่ได้รับในปัจจุบันยังมีข้อจำกัดอยู่มากนะครับอีกทั้งเท้าเทียมที่นำเข้าจากต่างประเทศยังมีราคาค่อนข้างสูงนะครับซึ่งการรับมอบในครั้งนี้นะครับมีผู้แทนคนพิการเข้ารับมอบจำนวน 14 คนนะครับและนอกจากจะส่งมอบนวัตกรรมเท้าเทียม Dynamic Aspect ให้โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วนะครับยังได้มอบให้กับโรงพยาบาลในเครืออีก 12 แห่งนะครับซึ่งได้แก่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลทหารผ่านศึกโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลสงขลานครินทร์โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีโรงพยาบาลอุดรธานีโรงพยาบาลปัตตานีและโรงพยาบาลเวชรักษ์ลำปางนะครับโดยประชาชนผู้พิการนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่โรงพยาบาลที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับขอขอบคุณที่มาของข่าวหนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์นะครับ
ครั้งหน้านะครับรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวของบุคคลท่านใดรอติดตามรับฟังได้ในรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ